สวัสดีครับผมชาว Freedom ทุกคนนะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมินบิ๊กอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็มาถึงกับ คำถามนะครับสุดฮิตนะฮะประจำเดือนนี้นะครับผมนั่นก็คือ ติดต่อมาว่าพี่ครับ intro ของ Freedom เอาจากไหนนะครับผมอย่างอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่า intro เนี่ยเราไม่มีแจกตามหน้าเพจหรือว่าส่งเป็นลิงก์ให้แล้วนะฮะเพราะว่ามีคนนะฮะหลายๆคนเลยนะครับผม แอบอ้างนะครับที่จะมาขอ intro เราไปใช้นะครับหรือไม่บางคนก็อาจจะไม่ได้แอบอ้างนะครับซึ่งเขาไม่รู้ว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้เป็น partner กับ Freedom นะครับผมซึ่งเขาก็จะผิดคิดว่าเขากดสมัครแล้วเขาก็จะได้เป็นเลยนะฮะจริงๆต้องกดยอมรับด้วยนะครับผมแล้วก็เอา intro เนี่ยไปใช้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วทางเราไม่ได้ห่วงนะฮะแต่ก็เป็นห่วงสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็น partner นะครับผมซึ่งถ้าเอา intro ของเราไปใช้แล้วเนี่ยอาจจะโดนเรื่องของ Content ID นะครับหรือมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ได้นะฮะก็เลยเป็นห่วงก็เลยเลิกแจกนะครับผมแต่สำหรับตอนนี้นะฮะเราจะกลับมาให้ intro กับ ชาว partner ของเราแล้วนะฮะอันดับแรกนะครับผมก็ต้อง แบบยืนยันตัวกันหน่อยนะฮะว่าตัวเองเนี่ยเป็น partner กับ Freedom แล้วนะครับผมให้ติดต่อเข้ามาในเพจนะฮะแล้วก็พิมพ์ชื่อหัวข้อประมาณว่าขอ intro Freedom ครับแล้วก็บอกข้อมูล 3 อย่างกับผมนะ 1 คือ Custom ID ครับ 2 คือ Link Channel ของตัวเองนะ 3 นะครับเข้าไปที่ youtube.com/featured นะครับผมแล้วก็ก๊อปหน้านั้นทั้งหน้านะครับผมซึ่งผมจะได้เช็คได้ว่าคุณได้เป็น partner กับเราหรือยังนะถ้าคุณได้เป็น partner กับเราแล้วเนี่ยผมก็จะบอกให้นะครับผมสำหรับวิธีการเอา intro ของ Freedom ไปใช้นะครับผมแต่ซึ่งถ้าคุณแจ้งมาแล้วเนี่ยและถ้าผมตรวจสอบแล้วเนี่ยว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้เป็น partner กับเรานะ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราไม่สามารถบอกได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็น partner นะนี่ก็เป็นวิธีการเอา intro ของเราไปใช้แบบง่ายๆนะครับผมเพียงแค่ยืนยันตัวให้เราได้รู้เท่านั้นนะว่าคุณเป็นสมาชิกกับเรานะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับจะดูว่าเป็นคำถามอะไรนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ